1 2 3 4 5 6 7 8 ไป
นี่คือรองเท้าสตั๊ด KIPSTA ที่มีจุดเริ่มต้นจากประเทศฝรั่งเศสครับในปี 1998 กับจุดเริ่มต้นง่ายๆ ที่อยากให้ทุกคนนั้นเข้าถึงกีฬาได้แบบไม่ต้องจ่ายแพง ซึ่งล่าสุดทาง KIPSTA นั้นทำตลาดฟุตบอลอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นครับ ล่าสุดมีการเปิดตัวรองเท้าสตั๊ดรุ่นใหม่ โดยมีการ collab กับแข้งแบรนด์น้ำหอมชื่อดังอย่าง Antoine Griezmann ครับในชื่อรุ่นว่า KIPSTA CLR 7X Antoine Griezmann นั่นเองสำหรับรองเท้าคู่นี้บอกเลยว่ามากับคอนเซปต์ที่น่าสนใจมาก มาจากตัว Antoine Griezmann เองเลยนะครับกับ CLR Academy นั่นเอง ซึ่งเปรียบเสมือนสถาบัน แล้วก็ศูนย์บ่มเพาะนะฮะโดยมี Antoine Griezmann เป็น professor หรือเป็นศาสตราจารย์ที่นั่นนะครับ คอยแชร์เทคนิค แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับแข้งรุ่นใหม่นะฮะตัวรองเท้าคู่นี้นะครับบอกเลยว่ามากับเทคโนโลยีจัดเต็มเลยนะฮะแน่นอนตอบสนองเรื่องของความเร็ว มีความเบา ความบางนะครับชุดพื้นมากับเทคโนโลยี Pebax นะครับซึ่งเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับชื่อเต็มก็คือ Polyether Block Amide นะครับตอบสนองต่อจังหวะของเกมได้อย่างยอดเยี่ยม Upper นะครับบางเบานะมีส่วนช่วยเรื่องของการสัมผัสบอล control บอลด้วยกับเทคโนโลยี Skin Control นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับคู่นี้อย่างที่บอกไปแน่นอนว่าตอบโจทย์กับผู้เล่นสายความเร็ว แล้วก็ต้องการอิสระในสนามอย่างแน่นอน แต่ว่ามันจะดีมากแค่ไหนครับผม เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันในสนามจริงกันเลย
ไปครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน หลังจากที่ได้ลองสวมใส่แล้วครับ ประทับใจเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักครับ แล้วก็ความกระชับครับ ดีไซน์ฉูดฉาดครับสำหรับใครที่ชอบสีฉูดฉาดนะครับ ก็แนะนำเลย ส่วนตัวผมเองประทับใจเลยครับ ดีไซน์น้ำหนักครับ เป็นจุดเด่นเลยนะครับ ผมชอบมากในเรื่องรองเท้าที่ให้ความเบานะครับ ที่ชื่นชอบแบบเป็นพิเศษเลยก็คงจะเป็นตรงตัวส้นนะครับ ด้านในจะเหมือนมีที่นุ่มๆนะครับ คอยล็อกส้นเท้าเวลาที่เรา speed ใช้ความเร็ว รู้สึกว่ามันเกาะอยู่กับเท้าเราครับ รู้สึกเหมือนผมวิ่งเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับส่วนใครที่สนใจนะครับช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ
รองเท้าคู่นี้ครับ ราคาคู่ละ 4,200 บาท มีไซส์ให้เลือกตั้งแต่ 40 EU ถึง 45 EU ฮะ วางจำหน่ายที่เดียวในเอเชียเลยที่ร้าน Ari Football สาขา One Bangkok สยามสแควร์ Marketplace ทั้ง Shopee แล้วก็ TikTok ครับผม นี่ อยู่ในมือผมแล้วฮะ จะพลาดได้ยังไง ของดีราคาถูกแบบนี้ ว่าแต่จะดีแบบที่รีวิวในสนามจริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเองด้วย เดี๋ยวขอไปลองก่อนแล้วเจอกันครับ